สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่านะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดครูบาวัดป่านะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของครูบากะหลุดนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ครูบาว่าครูบาฝันแล้วนะคะ มารับชมกันใหม่นะคะ ว่าครูบาจะฝันว่าจังใด จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับ
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ หลุยปุดเนาะ
หลุยปุด
ค่ะ
ของปู่ป่าช้าเพิ่นก็แน่นอนอยู่เพิ่น
เนาะ
ตัวเดียว
ปู่อยู่ป่าช้าให้ 14 ตัวเดียว
แม่น จังใดก็มีหนึ่งแล้วว่ะ
ค่ะ
เอาฝันเห็นนม
ออก 15
ครับ
อันกับอาจารย์เสือนะเพิ่นตากซี้นหมูนะ โอ้ย กฐินเพิ่นวันที่ 15 มีงานน่ะนะเฮาบ่มองข้ามเลขเพิ่น
ครับ ครับผม
มันบัง
ค่ะ
มันเสื่อง มันเสื่อง ว่าสิบ่อันนั้นล่ะ พอดีมา
พอดีมา
ฝันบางเว้นนี่แหม
ฝันบางมันจะมาฮอดนี่บ่
แม่น แล้วก็ตื่นพอดี เพราะว่าครูบาคือว่าคือเล่าให้ฟังล่ะ
ครับ
จำยังก็คือบ่มีเวลาพัก
ครับ
นั่ง บ่ได้นั่งเอาเลขเด้ นั่งภาวนา
นั่งภาวนา
พุทโธ พุทโธ
อ๋อ ครับผม
ฝันว่าแม่ มีหญิงพาไปเบิ่งเลข
ครับ
จุดธูปเว้น จุดธูปเว้นเนี่ย เบิ่งเลข ว่าซั่น พาไปเบิ่งเลข
ครับ
เห็นคักคักเลข
ครับ
นี่
เอ้า คือจะมาตัวเก่าล่ะ
จักแล้ว <laughs> มันฝันจังซี่เด้ มันจะไปเปลี่ยนแปลงแนวใด นี่
เอา เห็นจังซี่บ่ เอา เห็นจังใดครูบา
บ่ เลข 4 เลข 4 เนี่ยมันขึ้นก่อน เลข 5 มัน
ครับ
อยู่แจ๋ใช่ไหม เลข 1 นี่เห็นคัก
ครับ
ๆ บ่คือว่า 541 อะนะ
541 เออ ใช่ครับครูบา เอา ท่านผู้ชม เห็นจังซี่บ่ครับ
แม่น แม่น แม่น
เห็นในกระดาษหรือเห็นในหยัง
เห็นในธูป
เห็นในธูป อ๋อ นี่เห็นในธูป ผู้หญิง
แม่น
พาไป
ไปเบิ่งเลข
ไปเบิ่งเลข
ว่ามันจุดธูปเว้นอยู่เหง้าโพธิ์
จุดธูปไว้อยู่เหง้าโพธิ์ เหง้าต้นโพธิ์เด้อพี่น้อง เหง้าคือ เหง้า
รากไม้
คือโคนต้นไม้เลยพี่น้อง เหง้าคือโคนต้นไม้
มันเป็นราก
เพิ่นว่า บ่แม่นราก ไปเบิ่งโลด เห็นเป็นโตอีหลีล่ะ
ค่ะ
เอา คือจะตัวเก่า
จักแล้ว
541 ติครับครูบา
จะคือบ่ฝันแต่งวดก่อนพุ้น
เอาพี่น้อง วันนี้ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
บ่แน่ อาจจะมาลาวก่อน
45 41 51 อาจจะมาลาวต่อ
ค่ะ
ฝันคักบ่นี่ครับครูบา หรือจังได๋ ลางๆ หรือจังได๋
บ่ลางแล้วก็คักนี่แหละเนาะ
มันคือจะมาตัวเก่าคือจังได๋
จักแล้ว มันจะมันฝันจังซี่เนาะ
ครับผม
เขียนลงไปโลด เชื่อครูบา 541
541 เอา ครูบาว่ามั่นใจกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะเขียนลงไป แต่ว่าปู่อยู่ป่าช้าท่านมาบ่ครับผม
บ่
ครับ
เอาไปเล่นลาว แล้วแต่สิไปเฮ็ด
มื้อนี้เนาะ
มันฝันเด้
ท่านผู้ชม ลาวพัฒนาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มาถึงจังหวะมันฝัน มัน
24 ก็ไปออกลาวเด้ค่ะมื้อนั้น
ครูบา
ค่ะ
541
ออกลาววันจันทร์
541 บัดนี้อีกตัวหนึ่งบัดนี้
เอาได้มา
ตัวหนึ่งก็เก่าอีกคือเก่า <coughs> ฝันต่องวดเลขออกแล้วก็ฝันต่องวด ฝันว่าไปหาอาจารย์เสือคือเก่าที่เพิ่นเอาซี้นหมูตากนั่นน่ะ
ครับ
ที่เพิ่นบอก 58 นะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยเอาเงินแบงค์ 20 ให้
ครับ
เอาเงินแบงค์ 20 เอ้า อย่าลืมเด้อเงินแบงค์ 20 เนี่ย อัน อย่าลืมเด้อเลขตัวเก่าน่ะ ว่าซั่น
ครับ
บัดนี้ครูบาก็เลยไปเมี้ยนศาลานี่แหม
ค่ะ
ครับผม
เมี้ยนศาลา ไปเห็นเงินแบงค์ 20 อีหลี
ครับ
นี่ ในแบงค์ 20 ก็มี 58
โอ้
นี่เลขนี่นะที่มันอันนั้นนะ
โอ้ ที่ครูบาว่าจะเว้าเรื่องอัศจรรย์ให้ฟังนี่บ่ค่ะ โอ้ อัศจรรย์ได้เงิน 20
อัศจรรย์เห็นเห็นแบงค์
ค่ะ
20
แบงค์ 20 มันพอมีเลย
โอ้ ตรงกันกับเลขพอดี
อันนี้ครับ ครูบาให้ยื่นให้เพิ่นเห็นอยู่กล้องเลยนะครับผม ครูบายื่นมาพี้ ทางนี้
มันเป็นจังได๋ล่ะ ตาก็บ่ดีเด้
ยื่นมาพี้ เอาท่านผู้ชมนี่ครับ
จับเอา
นี่เอา นี่ เห็นบ่ เลข 58 นี่ครับ ฝันว่าได้แบงค์ 20
เพิ่นเอาแบงค์ 20 ให้
อันนี้ไปเห็นอีหลี พันเก็บนี่เห็นบ่ ห้อยพับอยู่นี่ครูบา
เก็บได้อยู่ศาลา
เก็บได้อยู่ศาลา
ไปเมี้ยน คือจังได๋จะไปเมี้ยนของมันหก
อ๋อ ค่ะ
ไปเมี้ยนของ
บ่แม่นของแม่ออกผู้เพิ่นมาจำศีลบ่เจ้าค่ะ
โอ้ ทางในผมคนบ่กล้าขึ้น
โอ้ ค่ะ
58
เอาท่านผู้ชม
ลาวก็ ลาวในฝันน่ะ ลาวเอาเงินแบงค์ 20 ให้
ครับ
แล้วก็ลาวก็จะบอกอย่าลืมตัวเก่าเด้อ 58 แล้วว่า
858
เก่าน่ะที่เพิ่น
ค่ะ
541 นี่มักตัวใดล่ะครูบา 541
โอ้ย ก็ 41 นี่แหละ
41
แม่น
โอ้ 41
ไปประมาทมันเด้อ
แล้วตัวใดอีกล่ะบัดนี้
ก็ 58 ตัวเดียวล่ะโคโล
58 จะบ่ 20 บ่
อันนี้มันแปลกนี่
ฝันได้เก็บแบงค์ ได้แบงค์ 20 แต่บ่
บ่ได้ฝันเก็บเด้ แต่มันเก็บได้อีหลี
เก็บได้อีหลี
ฝันว่าเพิ่นเอาแบงค์ 20 ให้ เพิ่นก็บอกเลข อย่าลืม 58 ตัวเก่าเด้อ
ครับ
เพิ่นว่า
อาจารย์นั่นบ่คะ
เออ อาจารย์เสือน่ะ
อาจารย์บอกค่ะ
ครับ
อาจารย์อยู่ในฝันน่ะ ที่เพิ่นบอกเลข 58 งวดก่อนน่ะ มันบอกอะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มียิ่งเพิ่นบอกว่าเลขดังมันบ่ออกเด้อ
ค่ะ
มันสิออก 58 มันบ่ออกคือเว้า 51 วะนี่
ครับ
เนาะ
โอ้ย ลืมเอาใบเก่าของไอ้ปู่อยู่ป่าช้ามาให้เบิ่งพี่น้อง
แล้วจังเอานำเพิ่น เพิ่น
นะครับ
สิได้ไปพ้อกันอยู่ดอก
เพิ่นให้มา 14 ตัวเดียว เพิ่นมา 51 ท่านผู้ชม
เฮาอันนั้นเอากัน
เอาต่อของครูบานี่ งวดที่แล้วนี่ โอ้ย จังได๋ครูบาบ่ไกลเลยเนาะ
เนาะ มาฝันอัน
มันไปออกลาววันจันทร์ก่อนเด้ 24
ครับ
มันบ่ถืกเด้อ เลขมันสิออก 64 ว่าซั่น ก็เลยไล่ไปให้ ไปยังบ่ถืกอีกคือเก่าอยู่
<laughs> เมื่อครูบาก็ไล่ไปบอกครับ ตอนเช้าวันที่ 1 64 ได้อพัน นี่ละว่าซั่น มา 62 นะครับครูบา
63
มา 63 โอ้ ถ้า 62 กับเลขสร้างนะท่านผู้ชม
มันพอออกกลางเนาะ
ค่ะ
สร้างกับจังรอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้า
เพิ่นท่านได้ฝันเพิ่นก็มาอยู่หมู่บ้านเมื่อก่อน
อ๋อ
เสียดายนะครับ เลขสร้างเขามาสามงวด สามงวดติดนะครับ ช่างทาง
มันก็ไปไหลออกลาวกันเนาะของเรา
ค่ะ
ครับผม เอาบ่เนี่ยนะครับลาวพัฒนาวันนี้ท่านผู้ชมนะครับ41กับ58นี่
มันฝันจังซี่เด้ไผสิไปฮู้
หาผู้ใดมักลาวพัฒนาวันศุกร์ที่3นี่เนาะครับเนาะ 2 ทุ่มครึ่งนะครับผม
เพราะว่าของครูบาเนี่ยมักออกลาวเนาะค่ะคุณผู้ชม
ของครูบามักไปออกลาวพัฒนานะครับ
นำตลอดมันก็ออกอยู่เลยล่ะเนาะมันออก
ครับผม
มันบ่เลขสร้าง
อันนี้คมไปนี่ครับนี่คมไปหรือยังท่านนี่คมเนี่ย
เฮ้ย ว่าคมก็คมว่าบ่คมก็บ่คม
<laughs> มันฮอต
มันบ่มีตัวเปรียบเทียบเด้
มันแต่ต่องวดนะครับผม
ค่ะ
มันต่องวดมันบ่มีตัวฝันเปรียบเทียบ
ครับ ครับ
อย่างระดับของการฝัน
ครับผม
มันก็เป็น50-50เพราะว่ามันบ่มีตัวเปรียบเทียบเด้บ่มีฝัน
ครับ
ที่มาทับเรา
ค่ะ
เอานะครับ ครูบาก็ถือว่า ฝันพอดีก่อนบ่าวเฒ่าจะมานี่แหล้วว่าซั่นครูบาว่า ยามคืนครูบาก็นั่งภาวนาพี่น้องยามคืนบ่ได้นั่งภาวนาเอาเลขนี่ครับภาวนาสวดมนต์
โอ้ย
บ่มีเวลาฝัน
บ่ แม่นนั่งบ่เป็นนั่งเอาเลข
ค่ะ
เออครับผม
นอนก็นอนตี 2ตื่นตี 3ตี
ครับ
ค่ะ
4แสบตาบัดนี้ก็ กลับมาพักสายตายามกลางเว็นก็นี่ละชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งก็พอดีแล้วนี่ ได้ตัวนี้แล้วนี่
ช่วงนี้บ่มีกิจนิมนต์ไอ้กฐินบ่ป้าไอ้ครูบา
มื้อแลงนี่ก็ไปสวดมนต์ถวายศาลา
ถวายศาลา
มื้ออื่นก็ไปฉันข้าวเช้ามื้ออื่น
เอ้า ทางนี้เขาเจ้าคือถวายช่วงยามบ่ายยามค่ำบ่คือทางบ้านทางบ้านถวายแต่เช้าเด้ครับ
อันนี้ตอนเช้านี่
โอ้ถวายตอนเช้า
ค่ะ
เพราะว่าถวายศาลากับพระประธาน
ครับ อืม
นี่บ้านดอนนี่บ้านนี่ที่ไกลมานี่ปราสาท
ค่ะ
ครับผมอืม
ทางบ้านเพิ่นสันจังหันแล้วก็คือถวายเลยค่ะ
ครับ
ติดงานมื้ออื่นกับมื้อฮื้อ
จอมืดมือ
วันที่4ที่ 5กฐิน
ครับ
อ๋อ ไม่อยู่ค่ะ
เอาครูบาติดงานเด้อครับ <laughs> แอดมินเด้อ <laughs> ไปจะมาหาครูบาติดงาน2 มื้อ
สิดูสิ เดือนนี้บ่ค่อยอยู่ดอก
บ่ค่อยอยู่นะครับผม
ค่ะ
ดีมันถึงจังหวะนี้แล้วพอดีแล้ว
เอานี่ครับท่านผู้ชม ครูบาฝันมาโยมแม่ออกนะครับ พาไปจุดธูปนะครับ
เพิ่น
ขอเลขอยู่โคนต้นโพ นะครับนี่ครับ
อันเลาว่า อันโอ๊ย
541
เด้พลิกทางนี้ข้อยก็เขียนไว้แต่ข้อยฝันพู้น เด้ <laughs> เด้
ต่องวด
อืม
ผมก็เขียนไปเว้นย้านมันลืม
เอา คือบอกผม541อันนี้คือ ครูบาคือเขียน514
เอาเขียนผิด จับเอาก็ได้ตัว <laughs>
<laughs> เอาเนี่ยท่านผู้ชม ครูบาเขียนไว้ต่องวดนะครับ
มันฝันเขาก็จะย้านมันลืม
เดี๋ยว แคปหน้าจอนะครับในตัวยังไง เอากล้องเมาเท่ากับ บ่ค่อย โฟกัส นะครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชม
คมแล้วครูบาว่า
แคปหน้าจอนะคะ
นะครับเหลือแต่รอย่ำเหลือแต่รอปูอยู่ปราสาทมาย่ำให้
เออเลือกคือสิบ่เปลี่ยนดอก
ครับผม
คันเปลี่ยนก็คือสิย้ำแล้วจะเอาถ้าเอาโค้งสุดท้ายเอา
ย่ำ
ค่ะ
นี่เอาส่ำนี้แหละ แล้วก็ถ้า ยามปู่เพิ่นได้จั่งมาเอา
ครับผม
สิโทรไปบอก
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณครูบาเนาะครับผม สาธุ พ้อกัน
แล้วมันยังฝัน
ค่ะ ผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้นะคะ แนวทางของครูบาวัดป่านะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ ตามความฝันเนาะค่ะ ครูบาเพิ่นได้เล่าให้ฟังเนาะค่ะ แปลมาให้เนาะค่ะ ว่าเห็นคักเนาะค่ะ อยู่ที่โคนต้นไม้นะคะคุณผู้ชม 541 ตัดเอาเนาะค่ะ ท่านใดมัก 54 หรือว่า 51 เนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ว่า 58 ที่ว่าเห็นแบงค์ซาวเนาะค่ะ แบงค์ซาวอยู่ที่ศาลา หรือว่าแบงค์ 20 นะคะผู้ชม ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ กันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ